สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีกันในช่วงเช้าๆจักหน่อย ก็บ่เช้าปานใดอันนี้ก็ เก้าโมงปลายสิฮอดสิบโมงแล้ว <laughs> ตอนนี้บ่าว Athit อยู่ไร่อยู่นา อยู่หัวอยู่สวนคือเก่าก็คือมาปลูกมัน หลังจากที่เฮากลไปได้ สามเดือนบ่ฮอดเนาะ หลังจากที่เฮากลไปได้ ประมาณสองเดือนนี่แหละ เฮาก็สิมาปลูกเด้อบัดนี้ นะ อันนี้เป็นสวน แม่เฒ่าเด้ที่บ่าว Athit กลก่อน แต่ประมาณสองเดือนเลยแหละ นี่ ถอนพันธุ์ ลำมันที่ตัดเป็นท่อนเป็นท่อน เอาเข้าไว้ในนะก็มี เดี๋ยวปลูกมาใกล้ครึ่งแล้วได้ใกล้สิแล้วล่ะพี่ ก็บ่ไกลปานใดประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปลูกมาแล้ว หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่แม่บ้านปลูกอยู่ ปลูกแต่ผู้แต่พูนลุ่มผู้ขึ้นมาฮอดพี่ฮอดบอลให้แม่บ้านอยู่นี่แล้วก็สิปลูกย้ายไปพี่เลย แล้วพี่เลย ปลูกกันสามคนมาดิ อยู่ในก็เอาไปย้ายไว้หลายเลยหลายสอบเลย สี่ห้าสอบเลย ไปไปปลูกกันบัดนี้ แตกตายาวเลยได้ เห็นบ่เลย ย้อนแสงจะหน่อยเนาะนี่ดิเป็นตานี่ นี่แตกตานี่ ยาวเติบเลย อบได้ สามคืน สามคืน ถือว่ายาวสมควรสับนี่ เหมาะสมแก่การปลูกแหละไปปลูกนี่ก็ มันจะติดง่ายกว่าเฮาบ่อบนะ เฮาตัดท่อนฟันแล้วเฮาก็ไปแช่ใส่น้ำ น้ำยาจักหน่อยแล้วก็ แช่ประมาณสามสิบนาทีหรือว่าชั่วโมงหนึ่งแล้วเซอะขึ้นมาแล้วมาใส่กระสอบแล้วก็อบไว้ มัดปากกระสอบดีๆ สามหาสี่คืนก็ สิประมาณนี้ ยาวเป็นติ่งเป็นติ่ง เป็นตาเป็นตาออกมา ไปไปปลูกบัดนี้ ลองเบิ่ง ปลูกแล้วเอาตามันขึ้นได้ ตาขึ้นเทิง บ่ได้เอาตาลงหลุมแนวนี้ได้ ตาขึ้นเทิงแนวนี้ เอาตา มันลงหลุมแล้วอย่ามันเกิด หัวมันอยู่เทิงแล้วมันสิบ่มีรับ <laughs> ระยะห่างที่เราปลูก ประมาณห้าสิบเซน ระยะห่างนี่ ประมาณนี้ ถ้าได้หกสิบก็ดี แต่ว่า เอ่อที่เรามันบ่งามปานนั้นเนาะเอาสำห้าสิบก็ได้ บางคนก็ปลูกแปดสิบได้ระยะห่างจากต้นนี้ไปหาต้นนี้ แต่ว่าเขาปลูกเพื่อไว้ ยันมันตายมันยังเนาะเขาเพื่อไว้ เขาเลยเอาห้าสิบพอดี ยัน ไปสามน้ำบ่ทันสามมันก็คือมันก็บ่คือตัวเขา ปลูกแรกๆได้ปลูกใหม่มันบ่คือปลูกแรกๆปลูกแรกๆนี่หัวมันจะใหญ่จะสมบูรณ์กว่า ก็ตัวได้บ่ตาย ก็ตัวได้มันสามเขาปลูกนะน้ำหลังเขามาปลูกเสริมนี่ โอ้ยหัวน้อยๆหัวบ่ใหญ่มันบ่สมบูรณ์ปานใด มันหลาโพดซะซะ เนี่ยให้แม่บ้านเพิ่นเก็บใส่กระสอบให้ ซ้ำหนึงก็พอแล้วเฮ้ย
อ๋อ
รถลังแก้ข่อยโพดบ่เจ้าก็ได้
ไปไป
เสียหยังบัดนี้
โอ้ยเมื่อยเมื่อยเมื่อยนอนพักก่อน
สินอนพัก โอ้ยเมียฝรั่งข่อยนอนพัก
เมียพลัง
เออบ่แม่น
อืม
<laughs>
เป็นเมียพลังขึ้นบ่ได้
โอ้เจ้าเป็นฝรั่งเด้แล้วก็ได้ตำแหน่งเมียพร้อมก็เลยเอาเมียฝรั่งโอ้ เป็นจังไดไปลุยดินำกันนี่แบ่งกันเลย
ยังเมื่อยอยู่นะมันแดดอะไร
แล้วก็บางอย่างนี่ก็นอนเซยอยู่
หน้าเบาโลโลเละๆได้โอ้ยใครหนาใครตา
เฮ้ยใครหน้าใครตา
ไปไป
หนาวอยู่บ่เฮ้ย ฮะ อ่ะหลังจากที่พากันปลูกมันแล้วเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็คำแรงลง พากันไปหาเลาะเยื่องกันหาเลาะเยื่องเลาะกาน กานแมงกิโน่ทุกคน โอ้ผ่าเหลี่ยมมาหมาบเลย เห็นอยู่บ่เฮ้ย กานอะไรกกเหนียวจักตัวเลย
สองตัว
สองตัวเออ จะเอาก่อนจังหน่อยค่อยจะนำหลัง <laughs> ใบสอยเบิดได้ ใบใหม่สอยเบิดถีบเลย เห็น แมงกิโน่น้อยใช่ไหม เห็นอยู่ แต่ไม่กิโน่น้อย แมงกิโน่ใหญ่ยังบ่เห็น เด้แมงกิโน่ใหญ่นี่ นี่ ร้อย อืมเขาก็ได้คือกันบ่มีแต่แม่บ้านดอกได้
ไปแล้ว
นะ
จากโตเลย
ว้ายหลายเติบแล้วได้
โอ้
ไว้ได้ข่อย
คือสิ อย่างเก่งเป็นหนังแท้
เฮ้ เจ้าเยื่องสาข่อยเยื่องไวกว่าข่อยเยื่องวัดไปโลด
เออ
นี่ไม่กี่โน่นเอาไม่ให้โอกาสเจ้า เจ้าคนบ่ได้เอาเลย คือไปทำเนี่ยน่ะ เห็นบ่ เรียบร้อยเฮ้ยใหญ่ไปได้
ไม่ไง
บ่ใหญ่เนาะ เหลืออีกตัวเลย ห้าหก <laughs> ไป
จะมาว่าคนที่ดอก
ไปต่อ เออผมไปท่านอะไรเบิ่งเขาข่อย
เก็บไว้
ข่อยเสียงไว้ในกระทงส่งข่อย ไฟใหม่แถวนี้มันก็เลยไม่กินโนดบ่อยู่นะ เบิ่งโชค
นี่
เห็นบ่ เอ้ยมันกินโนดอยู่เฉยสองตัวบ่
สองโต เยอะจังเลย
เออข่อยมอบให้เจ้าเลยขนาดเออ โอ้ผ่าหอ แต่หยานนะ หีบหีบเอาหีบเอาซะ
สามโตสามโต
สามนี่ตัวหนึ่ง
แม่ไม่ได้
ที่คอยดิ ตีลงกับตัวนะฮะ เอาลงรถ เด็กอยู่หลุมเดี๋ยวมองๆ ตีเอาบาลาโต นี่
นี่ฮะ
พี่อยู่พี่ เอาไหมหมุนกลับมา เออ โอ้ตีเงี้ยเงี้ย ไปทางได้ ให้จับก่อน เดี๋ยวจักโตเลยเล็งใส่เล็งใส่อยู่
ไม่เป็นไรดอก
ใช้จักโต โอ้เดี๋ยวเป็นสิบขวดเลยได้เพิ่น โอ้กระตุกใหญ่เลยเนาะ
ใช่ ทุกใหญ่ได้
เอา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 ให้เบิ่งนี่
โอ
ก้ระตุกน้อยๆนี่ แน่นอัดได้กระตุกน้อยๆนี่
เดี๋ยวเอาเอายอมแพ้มัน
ตุกใหญ่ ยอมแพ้บ่มื้อนี้ โอ้ผ่าเหลี่ยมเนาะบ่กล้าอยู่ดนเดี๋ยวๆเห็นแล้วเห็นแล้ว เดี๋ยวพาทำอยู่พาทำ นี่กกอีหยังอันนี้
เดี๋ยวลงลงได้ค่ะบุคคล
ฮะ เดี๋ยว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 มันบินเลย เฮ้ยมันบินเฮ้ยอย่าลงมาเลยลงลงเลย เฮ้ยไหม ไล่ไหม เจ้าคือแน่ จับเลยดิ เพิ่ง ต้นนั่นต้นนั่นไว้ต้นนี้ เอาเลย โอ้ได้เสยเด้อไหว หลอกตาคอยได้เจ้า
ยังกระตุนนี่แหละ
เออ
สิไปสี่รอคอยอยู่
ว่าที่จะสิทำ บุเห็นจักโต นี่นี่นี่ โอ้ยไปเลย เพิ่นกับพ่อเพิ่นอื้อพ่อเพิ่นอีก เรียบร้อย นำจับจนได้ ใช่เลย มันที่โดน ตัวบุใหญ่ไปได้อยู่นี่ ได้บ่เฮ้ย ได้จักตัวเลย เอาเอา เอาหมอไปเจ้าเอา
ตกไปใหญ่แล้วเขาเลย
จะเป็นคนทำ ตัวบุใหญ่ก็ให้เจ้าแล้วคนหน่อยๆเอาอย่างตัวใหญ่ เหลือไหม
นี่
โม่บินมาหาเลยเนาะ โอ้ย
สิ
ยังหว่า
สิของแล้ว
จักโต
สาม
สามพุ่นอ่ะ โอ้มีแต่ตัวใหญ่
อันนี้มาถั่วของข่อย
นี่
โอ้หมุนเป็นหมุนเลย
หมุนเป็นหมุนเลยนั่นดินี่ นี่นี่ลูกมันนี่อยู่เทิงนี่นะแต่ก็แต่เด็กเออ
ตั้งแต่ บนน้ำมันลงไปเลย
นี่ หาเบิ่งเปิดท้ายคอย เห็นบ่ โอ้เราได้หลายเลยได้เรา
เพิ่นบอกว่าถือว่าตะกแตนแดง
เออ ตอนแรกๆข่อยบ่ได้ตั้งใจถ่าย ข่อยตั้งใจหาบัดนี้ข่อยตั้งใจถ่ายแล้วข่อยบ่สู้เราบัดนี้ ตั้งใจถ่ายคลิปบ่สู้เพิ่นผู้หาได้บัดนี้
หาอย่างเดียวเลยค่ะ
อยู่ช่องอยู่ช่องอยู่ มาเบิ่งอยู่รวมทั้งหมดเบิ่งได้จักแต้มเจ้าฮะ
โอ้ย
นับอยู่บ่
เบิ่งให้ข่อย
อือ ได้อยู่เนาะพอได้ขัวพอได้ปนอยู่
อืม
เท่านี้ก็ได้เอาใส่กัน
อืม
หืม โอ้ยบ่ได้ดอกเอาของไผของมันก็ได้
ไปไป
นี่อัดไว้ที่ ของข่อยลงไปไล่เติบเลยเด้อข่อยบอกให้เด้อลงไปก็ประมาณสักสาวปลายเลยเด้อ
ไปครับ สี่ใช้ข่อยถอยเท่นี่เพื่อ
เพื่อมันเป็นแผนอีกแผนหนึ่งของข่อยเด้
เออได้นะเหรอ
เพื่อที่จะได้บอกว่าของข่อยหลายกว่าของเจ้า <laughs> ไปเมื่อเมื่อเมื่อบัดนี้ ได้สมควรอยู่พอได้ขัวมื้อเช้าเนาะ นี่ใบกระโดนอ่อน กินกับหัวแมงจีโน่น อ่ะสำหรับก่อนทุกคนเลย ขอขอบมกขอบใจที่ท่านที่ตามรับชมมาแต่ต้นจนจบ เฮ้ย สบายดีนะสำหรับวันนี้
บายดี
โอ้ยสบายดี อ่าสบายดีกับบ๊ายบายเนาะ